GOMIN STUDIO อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีชาว GOMIN STUDIO กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับใส่ End Screen นะฮะสำหรับ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะที่ทำ YouTube อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องการจะใส่ End Screen นะครับหรือว่าตรงฉากปิดท้ายนะครับที่ก่อนที่จะจบคลิปนะฮะแล้วก็มี title ขึ้นมาหรือว่ามีคลิปวิดีโอต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่น YouTube Studio นะครับผมแล้วก็บางคนเนี่ยเคยทำ ในฉบับเดิมนะหรือว่า YouTube แบบคลาสสิกหรือว่าแบบเก่านะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยหน้าตามันก็เปลี่ยนตามเวอร์ชันไปด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพาเพื่อนนะครับผมใส่ End Screen ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะแล้วก็คลิปผมเนี่ยเป็นคลิปล่าสุดนะครับยังไม่ได้ใส่ End Screen นะครับก็ไหนๆก็จะใส่แล้วนะก็เลยอัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะ โอเคทีนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ YouTube แล้วนะก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ เหมือนเดิมครับเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะฮะนี่เลยตรงนี้เลยนะครับผมก็กดไปรูปโปรไฟล์ของเราหนึ่งครั้งนะฮะ กดเสร็จแล้วนะครับให้ไปที่ YouTube Studio นะครับ อ่าแล้วก็คลิกไปที่ YouTube Studio นะครับผมมันก็จะวิ่งเข้ามาหน้าตา แบบใหม่นะฮะก็คือเป็นแบบเวอร์ชัน Studio แล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเป็นแบบ Studio หมดเลยนะครับผมแบบคลาสสิกมันจะไม่มีอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมจะมาใส่ End Screen นะครับคลิปล่าสุดของผมนะฮะคือคลิปเนี่ยไม่มีเงินทำ YouTube นะได้ไหมในประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เลยนะคลิปนี้เนี่ยผมใส่แค่การ์ดนะแต่ยังไม่ได้ใส่ End Screen นะครับ อ่าแล้วกดเข้าไปนะครับเป็นคลิปล่าสุดนะ แต่คนที่อัพอัพคลิปแบบอัพคลิปเอ่ออัพอัพคลิปใหม่เลยประมาณนี้ก็คือสามารถที่จะทำตามขั้นตอนแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ยัง ไม่ได้ใส่หรือว่าอัพคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่อยากจะมาใส่นะฮะให้เข้ามาที่เนื้อหานะฮะบางคนขึ้นคำว่าวิดีโอนะแต่บางคนก็ขึ้นคำว่าเนื้อหานะครับแต่มันก็หน้าตาจะเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ให้เราเนี่ยกดไปที่ดินสอนะตรงนี้เลย รายละเอียดนะครับผมให้กดไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาในหน้านี้นะครับก็คือทุกคนเนี่ย มีคลิปของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมก็คือ เป็นคลิปที่เรายังไม่เคยใส่ End Screen นะครับผมแต่เราจะมาใส่ End Screen นะฮะเราก็สามารถที่จะมาแก้ไขได้นะฮะตรง ในหน้าของพื้นฐานนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับมันจะอยู่ประมาณ ขวามืออ่าประมาณนี้เลย นะครับผมมันจะมีในส่วนของเนี่ยระดับการแชร์ playlist นะฮะ End Screen แล้วการ์ดนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่า End Screen นะครับนี่ตรงนี้เลย กดไปหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆนะ ปั๊บเข้าไปนะฮะมันก็จะวิ่งเข้ามาหน้าตาแบบใหม่เลย End Screen ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ คือ คนไหนที่เคยทำ YouTube อยู่แล้ว หรือว่าทำช่องมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ End Screen ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมแต่ End Screen แบบใหม่ แบบเวอร์ชันคลาสสิกเวอร์ชัน YouTube Studio เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมการใส่มันไม่ได้ยากนะฮะมันก็คล้ายๆแบบเดิมเลยนะครับ คนที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหสบายมากเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ เอาปรับใช้ได้นะครับ หน้าตา template มันก็จะมีมีให้เลือกนะฮะว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ มันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จะใส่แบบคลิปเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็แบบผู้ติดตามคนเดียว หรือว่าสองคลิปไม่มีผู้ติดตามอะไรประมาณนะครับ หรือว่าจะใส่แบบอื่นก็ได้นะฮะแต่วันนี้เนี่ยผมจะเอาแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรยังไง เอาแบบที่ที่ผมทำอยู่ตลอดนะครับก็คือว่าลากลากใส่เองดีกว่านะฮะก็คือจะไม่ใช้แบบ template พวกนี้นะครับ แต่คนไหนที่ไม่อยากจะลากใส่เองก็สามารถกดที่ template รูปบวกได้เลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยผมจะเอาแบบว่าเอามาใส่เองแล้วกันนะฮะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปที่คำว่า องค์ประกอบนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะมันจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเอาแบบไหนดีนะครับ เราจะเอาแบบวิดีโอมาเลยไหมหรือว่าเราจะเอามาทั้ง playlist เลยนะหรือว่าจะให้แบบคนติดตามช่องเรานะฮะหรือว่าเอาช่องอื่นเข้ามาก็ได้นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับ วิดีโอล่าสุดของผมเนี่ยมันเป็นวิดีโอแบบว่า ประมาณว่าไม่มีเงินเนี่ยสามารถทำ YouTube ได้ไหมนะฮะก็คือเหมาะสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะฮะ วิดีโอที่จะเอาเข้ามาเนี่ยมันต้องเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันนิดนึงนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นแบบโล่งๆมาเลยแบบนี้เลยนะฮะ และให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเลือก วิดีโอเนี่ยที่เราต้องการได้นะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะปุ๊บ อ่ามันก็จะวิ่งมาที่วิดีโอที่เราจะเอามาเป็น End Screen นะครับ คลิปของเพื่อนๆเป็นแบบไหนแนวไหนเนี่ยก็ End Screen เราสามารถที่จะเอามาเชื่อมกันได้นะหรือว่าเนื้อหาต่อไปหรือว่าเนื้อหาที่มันคล้ายๆกัน หรือว่าเนื้อหาที่มันสัมพันธ์กันนะครับ อย่างคลิปของผมก็จะเป็นคลิปไม่มีเงินทำ YouTube ได้ไหมนะครับ ก็ไม่มีเงินทำ YouTube ได้ไหมคนที่ไม่มีเงินอยากทำ YouTube นะครับ มันก็ต้อง อยากจะทำ YouTube ต้องสร้างช่องก่อนนะฮะก็โอเคเราก็เอาแบบคลิปสร้างช่องขึ้นมา เป็นสร้างช่องเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือเวอร์ชัน สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เป็นแบบ YouTube Studio เนี่ยผมก็เอามาตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้มันมันบังหน้าตาของเรานะครับ เราก็เว็บเข้ามาตรงนี้อ่า มันก็ไม่ไม่บังหน้าผมแล้วนะครับ ผมก็มาใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมอยากได้อีกสักวิดีโอหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะกดไปที่เดิมได้นะเพื่อนๆนะ กดไปที่องค์ประกอบนะครับ กดปุ๊บก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ เลือกวิดีโอนะฮะ แล้วก็ทีนี้ก็เลือก ล่างสุดเลย ก็คือเลือกวิดีโอที่ต้องการก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ เอ่อสร้างซ่อง สร้างซ่องนะครับ <coughs> ซอสางมาชัดมากเลยนะฮะ สร้างช่องนะฮะสร้างช่อง นะลิ้นพันกันนิดนึงนะครับโอเคทีนี้สร้างช่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาอย่างอื่นเข้ามาใส่ได้นะครับเนี่ยสามารถใส่เพิ่มช่องแนะนำก็ได้นะครับ หรือว่าเริ่มต้นทำ YouTube เออผมว่าเริ่มต้นน่าจะโอเคกว่านะฮะน่าจะสัมพันธ์กันนะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ลากเข้ามาตรงนี้เลยนี่ อีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วนะครับผมจะเอามาใส่นะครับก็ ไปที่เดิมนะเพื่อนนะ อ้าวหายไปไหนแล้วโอเคข้างบนนะครับนี่อยู่ข้างบนนะครับกดหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ทีนี้ผมจะให้ ใส่ปุ่มติดตามนะครับก็กดหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นปุ่มติดตามของเรานะครับเราก็เอามาใส่ตรงนี้อ่าลากตามความต้องการเลย นี่เสร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเรามาสามารถที่จะเช็คได้นะเพื่อนนะว่า End Screen ของเราเนี่ยจะจบในนาทีที่เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าคลิปนี้เนี่ยมันมีประมาณสิบสองนาทีนะครับสิบสองนาทีสิบวินาทีประมาณนั้นนะครับ End Screen เนี่ยมันจะไปแสดงอยู่ที่ประมาณ เฮ้ยแป๊บนึงนะ คลิปนี้มีความยาวประมาณสิบสองนาทีสามสิบวินาทีอ่าประมาณนี้นะครับแต่ End Screen เนี่ยมันจะเริ่มแสดงประมาณ เวลาสิบสอง นะฮะสิบสองนาทีที่สิบสองนะฮะสิบวินาทีก็คือมันจะมีเวลาอยู่ประมาณยี่สิบวินาทีเนี่ยก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็ก็สมเหตุสมผลนะ ไม่ได้นานเกินไปแล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะครับผมก็สามารถที่จะ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบวินาทีผมว่าได้นะครับได้ได้อยู่นะฮะ อ่ะลองดูนะ
แต่อนาคตอาจจะมีกินเที่ยวแทรกเข้ามาในช่องนี้นานๆหนึ่งคลิปนานๆสองคลิปอะไรประมาณ
เออผมว่าได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ประมาณนี้นะครับก็ ประมาณสิบวินาทีก่อนคลิปจะจบนะครับก็สามารถที่จะให้ End Screen ของมันเนี่ยมาโชว์ได้นะครับผม โอเคทีนี้พอเราเลือกเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกดบันทึกได้เลยนะฮะ ปึ๊บ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอันนี้คือเราสามารถใส่ End Screen เสร็จแล้วนะฮะ สำหรับคนที่อัพคลิปไว้แล้วนะครับแล้วก็มาแก้ไขทีหลังนะฮะ อ่าทีนี้พอทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะก็ปิดออกไปได้เลยนะครับหรือว่ากลับไปที่ YouTube ของเราได้เลยนะครับผมอันนี้คือวิธีการใส่ End Screen นะฮะสำหรับคนที่ลงคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับแล้วก็ลืมใส่ End Screen ในช่วงแรกนะครับก็สามารถที่จะมาใส่ End Screen ทีหลังได้นะครับหรือคนที่กำลังอัพคลิปวิดีโอนะครับกำลังอัพคลิปอยู่นะครับไปตามขั้นตอนของมัน และไปเจอหน้า End Screen ก็สามารถทำตามที่ผมบอกได้เหมือนกันนะครับมันเหมือนกันหมดเลยทั้งคนที่อัพคลิปณณตอนนี้นะครับหรือ มาใส่ End Screen ทีหลังนะครับผมคือใช้ขั้นตอนเหมือนกันทุกๆอย่างนะครับโอเคทีนี้เนี่ยก็คือเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะครับก็ พยายามนะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไว้พบกันในคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยคือผมเดินทางเข้ามาใกล้ที่จะผ่านกฎของ YouTube แล้ว ใกล้จะครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่สนับสนุนกันนะแล้วก็ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับในช่อง GOMIN Studio นะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าผ่านกฎครบแล้วเนี่ยผมจะมีช่องเกี่ยวกับกินเที่ยวนะฮะหรือว่าคลิปเกี่ยวกับกินเที่ยวผมจะดึงคลิปมาจากช่องเดิมนะฮะแล้วก็มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมี stream สดนะครับ มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายคนมากๆเลยนะที่เข้ามาสอบถามผมนะครับแล้วก็ผมก็ให้ ไอ ดี ไลน์ ไปส่วนตัวนะคนที่มีปัญหาเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาส่วนตัวได้นะแล้วก็มาคุยกันได้นะครับแต่ผมก็ไม่สามารถที่จะคุยกับทุกๆคนได้ ได้เวลาแบบคือคือยังไงอ่ะมันหลายคำถามหลายปัญหาก็ทักคุยกันแบบตัวต่อตัวเนี่ยพอได้อยู่แต่มันก็แก้ปัญหาได้ไม่เยอะนะครับแต่วันหลังเนี่ย มีโอกาสก็จะมา stream สดนะฮะแล้วก็จะได้ถามตอบกันแบบแล้วก็พาทำได้เลยนะฮะผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ช่อง GOMIN Studio ด้วยนะครับให้ไปถึง สี่พัน ชั่วโมงวิว พร้อมๆกันนะฮะแล้วก็อีกนิดเดียวเองจะจะถึงแล้วนะอีกประมาณห้าร้อยชั่วโมงนะฮะผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเนี่ยไว้พบกันในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับ